ฮัลโหลทุกคนนี่ตอนัำทุกคนข้าชูซอแคดดี้ปิศาจเนาะและมื้อนี้นาะแคดจะมาถามมุมมองกับมูของแคดเองว่าหุ้ซึกจังได้กับเรื่องของ l g b t q a p เนะาะเพราะตอนนี้ความหลากหลายทางเพศมีหลายแล้วกะแถมมุ้สึกว่าม,มีบางคนเนาะโจมตีแคดในทิกตอกเรื่องเกี่ยวกับเพศนะถ้าเลยอยากถามโมว่ามีความรู้สซกจังไดเนาะมื้อนี้ก่อนอื่นแคดขอให้มูในน้ำตกกันเด้อเริ่มจากสาวน้องเลย นานละมูนี่แคก,ก็เลยได้รวบรวมคำถามมาลองถามเกี่ยวกับคัสนักขีของมูเนาะอันนี้ต้องบอกเลยว่าเวทเตรียมกันมานะเพราะแคทอยากถามมูอหรหลีและแค่ก็มีคลิปถามแบบว่าแม่งไปน้ำแล้วเนาะแค่ก,ก็เลยอยากมาปล่อยคลิปว่าความรู้สึกของคนเป็นมูเนาะที่มีมูเป็น LGBTQ นกันเริ่มที่ข้อหนึ่งเนาะแคทจะถามว่ามีความรู้สึกแนวใดกับ LGBTQ เอเลกให้สบูตอบซะเนาะซาบูแล้วโบคิดว่าแบบ พวกนี้ฮะนาเป็นแบบว่าไงก็คือโบลินน้าพวกกระเทยมาโดนล้วเฮอร์กลินน้ำกัดมาโดนเขาจะหู้ว่าที่จริงแล้วนะพวกที่เป็นกระเทยหรือพวกที่เป็นเพศเด็กกระยาขาจะจะมีแบบมีบางทีเขาก็มีความรู้สึกคือการเฮาบาคคนไปยัดเยีนดขาจะแบบเออผู้ที่เป็นกระเทยผู้ที่เป็นทองหรืออย่างต่างต่แบบเฮาควรเบิงคนที่นี้ใส่หลายก่อนที่จะเบิงภายนอกสำหรับเราแมยนอกอ่าสำหรับแคทแคทก็คิดว่าเฮาควรจะ เบื้องที่การแ่งเกียร์ของอื่นเนาะเพราะว่ากระเจ้าจะเป็นเพศอย่างพอบางคนเนาะกระเจ้ากับบ,บริได้ระบุเพศของตัวอีกทีสัจเจเนานะเพราะว่าเพศบริไดน้นี้อ่านี่อย่างที่เป็นแบบว่าสัดเจนขนาดนั้นมันเป็นเกี่ยวกับลูกนิยมของกระเจ้านะฉะนั้นบอ,อยากให้ไปให้ค่ากับคำว่าเพทหลายให้เบื้องที่คำว่าคุณดีกว่ายนะอย่างสีเนาะอ่าคำถามต่อไปในแคปเจี้ยอถามว่า มีมูเป็น LGBTQ แล้วมีมูเป็นกระเทยหรืออย่างาต่างสิาน,านามีความรู้สึกจังใดแล้วแบบว่ารู้สึกจังใดที่แบบมีมูเป็นกระเทยออย่างสินะรู้สึกแบบอาปลาดบอรหรือรูอ้สึกว่าอ่ายคนอื่นบออย่างซีประมาณนี้นะกระโบได้แบบจะเป็นคือแบบกุลิน้ำมึงมันจะได้คือก็เลยแบบธรรมดาอืมแล้วเขาสมมติว่ามีมูเป็นกระเทยมาเล่นน้ำจนินะรู้สึกแบบรังเกียจบอรหรืออย่างสินะโบ่เเคยรังเกียจแบบมวน ม่วนแบบพาลิงพาอย่างพาจมควันอย่างกับพาจบกเฮ็ดอย่างกับเหตุไปเวดนอืมเนาะกคล้ายๆกับเป็นเพศหญิงเพศชายทั่วไปสินะเปานบอกอือก็เป็นเพศหญิงเพศชายบอกความหมายของ LGBTQ เนาะบางคนเกงว่าเข้าใจแม้กระทั่งแบบมู๊ใช้อีกนะบางคนเกงบอกว่า LGBTQ ไม่อยงาที่จริงแล้วมันแปลว่าเพศทุกเพศอยู่ในโลกนี้นะมันมีหลากห่งจนบรสามารถอธิบายว่ามีเพศนี้เพศนี้เพศนี้เพราะว่ามันขึ้นกับ คิดใ,ใจกับความม้สิกของคนคนนั้นนะนะก็จะอยากเป็นเพศอย่างฮาบอกควรจะให้ค่าว่าคนนี้ยังไยบางคุณก็จะเว้เป็ยนกระเทยต่กะเจ้าหมักเป็นผู้ชายที่มักแต่งตัวเป็นผู้หญิงก็มีอย่างสี้นะนั่นควรให้เียกกันสินใจของกระเจ้าหลายกว่าสินะ, <c oughs> อะโอเคจะประมาณนี้ค <c oughs> ำาลังต่อไปเดอ้อ <c oughs> เมื่อมีคนมาบอกว่าห้ามเล่นน้ำกระเทยหรือห้ามเล่นกับเพศนี้มันปลาดและห้ามเล่นกับแบบกระเทยเดอ้อมันจะเฮ็ดให้เจ้าแบบสวยสิฮนะ รู้สึกจังไดกับคำว่าเหล่านั้นอะถามสาวน้องเด้อรู้สึกว่าก็แลก็เป็นคนคือเขาเขากะเลือกเองเนาะไม่ใช่เป็นในทางที่ดีหรือก็ดีในส่วนหหา่กับมีแต่คนดีๆเข้ามาเนาะต้องดีเนาะมงมงต้องลงอ่ะอแคทจะขออธิบายอนึงนะว่ามูแคทเป็นคนที่ว้าโักเก่งแต่ว่าแคทเข้าใจความหมายกับตัวแคะตีแผ่ให้ฟังเนาะความหมายของเนาะก็สิประมาณความหมายว่า ชิงเขาี่เล่นน้ำผ่มันไว้ขึ้นกับเพศที่เขาเล่นนำแมนบา่าขึ้นกับตรงเขาเองว่าเขาจะเลือกตัดสินใจเป็นคนดีหรือบดีแมนบาประมาณนี้เนาะอืม,มวันนี้ค่ะจะถาม,มตามคนพร้อมกันเลยว่าเจ้าจะบอกอย่างกับมุมมองของคนที่แบบว่าดูถูก LGBTQ แบบว่ากระเทยเป็นเพศที่แบบว่าอ่าบตีรลาดอีกีนะอยากบอกเนี่ยกับคนกลุ่มน,นั้นว่าแบบแบบเพื่อให้กับเจ้าแบบสามารถเปลี่ยนความคิดได้หรือว่าอย่างนี้นะเริ่มจากสาวน้องกตอยากร้องบอกว้ย ลองเปิดใจเนเนาะรินน้ำขาเจ้ากับมวนพาลุยพาหาประสบการณ์ใหม่ๆสำหรับโบแล้วคิดมากับชุแบบน้องว้าวะแหละลองเปิดใจลองแบบลองลินกระไดแบบบางทีเขาอาจจะหูสึกมากข้าเจ้าเองบางนที่ยายังบริู้หู้ําว่าข้าเจ้านี่ใส่ัตงไดหรือดีบุดีเหงนทีขาเจ้าดีกวันผู้ญิงคนอื่นกับมีอันนี้ว่าความจริงบางทีแบบขาเจ้าหูสึกแบบบางทีกระเทยขนาดเท่าขา,ขาเจ้าได้หักไผ่แล้วนะขาเจ้าจะหักแท้ว่าอีดีเลยอันนี้ลองเปิดใจลองเบิงบางทีอาจจะแบบ ก็ที่คิดก็มีอ๋อเสอ็จแล้วลองฝากเบึ่งที่สาวน้องสาวโบลงมาก็ที่อื่นเนาะแต่ว่าแบบเขาก็เปลี่ยนความคิดไถ่บได้เนี่ยฮะนะแต่ก็แบบอยากให้ร้องเปิดใจเบึ่งแบบมันอีกีดีแบบเขาลองแบบศึกษาเพศใหม่ๆเข้ามาแบบเขาจะได้พัฒนาขึ้นแบบเดี๋ยวนี้รลกเเลียนไปแล้วสชนะเขาจะได้แบบศึกษาสิ่งใหม่ๆหลายขึ้นแล้วก็แบบโบแบบหลาหลังคือแบบสมัยเด็กๆจะขนะะแม่เพราะว่าการศึกษาอันสิ่งใหม่นี้อันที่ไว่าถึงเนาะโบได้แปลว่า เพศที่มันประหลาดอย่างเดียวที่ได้ว่าถือก็คือแบบว่าเชาควรยอมพับในสังคมปัจจุบันที่ว่ามีหลากหลายทางเพศที่หลีออย่างนี้นะเพราะแบบมูแคทบล็อแบบคําความหมายบบเปลี่ยนแคดที่เลยตะเพศเพืเ่อนาะอ่ะแค่ประมาณนี้เนาะกับมุมมองอย่างนี้ต่างๆ่างอ่ะสำหรับมูนี้เนาะถ่ยอยากมีคําถามอย่างเกี่ยวกับมุมมองอย่างการเบิร์นโลกหรือว่าความคิดของมูแคดดูอ,อย่ายให้แคดเทสคลิปอย่างกับมูอีกเนาะคอมเมนต์ไว้เด้อเดี๋ยวแคทจะมาเฮ็ดให้ทุกคนเบิร์นเนาะสำหรับมูนี้ขอบใจหลายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์แคทในเด้อบบ๊าายย